พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกอนีฟะมา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะ ลาซะลา อิลลามาจะอันตะฮูซะลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย เด็กๆ เห็นวันนี้บรรยากาศแปลกๆ ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครู Inarm ถ่ายในห้องเรียนเลยค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของพยัญชนะในภาษาไทย 44 ตัว สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ จะได้รู้จักพยัญชนะทั้ง 44 ตัวเลย และทิศทางการลากเส้นที่ถูกต้อง ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กับครู Inarm กันเลยค่ะ เด็กๆ ขา เด็กๆ ขา เด็กๆ เห็นตัวพยัญชนะในภาษาไทย 44 ตัวข้างหลังครู Inarm ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พยัญชนะ 44 ตัวข้างหลังของคุณครู Inarm ไปพร้อมๆ กันนะคะ คุณครู Inarm มีตัวช่วยด้วยนะคะ ปิ๊ง นี่ค่ะ ตัวช่วยของครู Inarm นะคะ จะมาช่วยชี้พยัญชนะทั้ง 44 ตัวให้เด็กๆ ได้ดูกันนะคะ ไม้ดาววิเศษนั่นเอง ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ พยัญชนะในภาษาไทย 44 ตัว 44 มีเลข 4 กับ 4 นะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะ พยัญชนะตัวแรกคือ กอไก่นั่นเอง กอไก่มีเส้นขึ้นตรง เส้นนอนจากขวาไปซ้าย แล้วก็เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง และเส้นลงตรงค่ะ กอไก่ อัลลอฮ์สร้างไว้ เด็กๆ พูดตามคุณครู Inarm นะคะ กอไก่ อัลลอฮ์สร้างไว้ มาชาอัลลอฮ์ เก่งมากค่ะ ต่อไป คือตัว ขอไข่ เป็นอาหาร ขอไข่มีหัวกลมๆ ข้างใน และเส้นเฉียงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ตามรอยนี้และเฉียงลง เส้นลงตรง เส้นนอน และเส้นขึ้นตรงค่ะ ขอไข่เป็นอาหาร เด็กๆ พูดตามคุณครู Inarm นะคะ ขอไข่เป็นอาหาร มาชาอัลลอฮ์เก่งมากค่ะ เราไปดูตัวต่อไปเลย ต่อมาคือตัวอะไรเอ่ย ขวดนั่นเอง ขอขวดมีวงกลมข้างในคล้ายๆขอไข่เลยค่ะ แต่หัวของขอขวดนะคะ จะหยักสองหยัก ลากตามเส้นเลยค่ะ เส้นลงตรง เส้นนอน และเส้นขึ้นตรง ขอขวดใส่ของฮาลาล เด็กๆพูดตามคุณครู Inarm นะคะ ขอขวดใส่ของฮาลาล มาชาอัลลอฮ์เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป ว้าว ตัวอะไรนะ ถูกต้องค่ะ คอควาย คอควายมีวงกลมอยู่ข้างใน เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงขึ้น เส้นเฉียงลง และเส้นลงตรงค่ะ คอควายเราใช้งาน เด็กๆพูดตามครู Inarm นะคะ คอควายเราใช้งาน มาชาอัลลอฮ์เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป ตัวอะไรเอ่ย เหมือนคอควายเลยค่ะเด็กๆดู แต่หัวของมันจะมีหยัก ตัวคอคนนั่นเอง คอคนมีหัวกลมๆ เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงขึ้น และหัวหยักนะคะ แล้วก็เส้นลงตรงลงมาเลย คอคนศรัทธามั่น เด็กๆพูดตามครู Inarm คอคนศรัทธามั่น มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปคือตัว คอละคัง ลั่นดังขาน คอละคังนะคะ มีหยักอีกแล้ว มีหัวกลมๆ และมีหยักสองหยัก และเส้นเฉียงลง เส้นลงตรง มีวงกลมอีกค่ะ และเส้นเฉียงลง เส้นขึ้นตรง คอละคัง ลั่นดังขาน เด็กๆพูดตามครู Inarm นะคะ คอละคัง ลั่นดังขาน มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ตัวต่อไปคือตัว งองู ตัวงองูนั่นเองค่ะ ไหนใครกลัวงูบ้าง คุณครู Inarm ก็ไม่ชอบงูเลยค่ะ น่ากลัวมากเลย แต่งูเป็นสัตว์ที่อัลลอฮ์สร้างมาใช่ไหมคะ เราทำร้ายเขาไม่ได้นะ มาดูที่การลากเส้นของงองูดีกว่า งองูมีหัวกลมๆ ลากหัวกลมๆ และเส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง ง่ายใช่ไหมคะ งองูสัตว์เลื้อยคลาน เด็กๆพูดตามคุณครู Inarm งองูสัตว์เลื้อยคลาน เก่งมากค่ะ งองูแล้วต่อไป ตัวอะไรเอ่ย จอจาน ต่อมาตัวจอจานตัวนี้นะคะ จอจาน มีหัวกลมๆ เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงขึ้น เส้นเฉียงลง จอจาน วางสำรับ เด็กๆพูดตามคุณครู Inarm จอจาน วางสำรับ เก่งมากค่ะ จอจานแล้ว อุ๊ย ตัวอะไรเอ่ย คล้ายๆจอจานเลย แต่เขามีวงกลมสองวง นั่นก็คือฉอฉิ่งนั่นเองค่ะ ฉอฉิ่งมีวงกลม เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง แล้วก็ไปวงกลม แล้วก็เส้นขึ้นตรง เส้นเฉียงขึ้น และเฉียงลง ฉอฉิ่งดังฉับฉาบ เด็กๆพูดตามนะคะ ฉอฉิ่งดังฉับฉาบ เก่งมากค่ะ ต่อมาตัวชอช้างนั่นเอง ชอช้างมีหัววงกลมอีกแล้วนะคะ มีวงกลมและลากขึ้น ลากลง และเฉียงลง และเส้นลงตรง เส้นนอน เส้นขึ้นตรง และเส้นเฉียงขึ้น กลายเป็นชอช้างเตรียมยกทัพ เด็กๆพูดตามค่ะ ชอช้างเตรียมยกทัพ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อุ๊ย ซอโซ่ ซอโซ่เหมือนชอช้างเลย แต่หัวของเขาเด็กๆสังเกตนะคะ เป็นหัวหยักนะคะ แตกต่างกันตรงหัวเลย ชอช้างไม่มีหัวหยัก ส่วนซอโซ่มีหัวหยักนะคะ มีวงกลมและหัวหยักนะคะ แล้วก็เส้นลงตรง เส้นนอน เส้นขึ้นตรง เส้นเฉียงขึ้น เหมือนชอช้างเลยค่ะ ซอโซ่ใช้ล่ามจับ เด็กๆพูดตามค่ะ ซอโซ่ใช้ล่ามจับ เก่งมากค่ะ ต่อมาคือ ชอเชอ คือต้นไม้ ชอเชอมีหัวกลมๆ เส้นขึ้นตรง เส้นนอน เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง เส้นลงตรง แล้วมีวงกลมอีกด้วยนะคะ และเส้นเฉียงลง เส้นขึ้นตรง ยากนิดหน่อยนะคะ แต่เด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ คุณครู Inarm เชื่อนะ ชอเชอ คือต้นไม้ พูดตามนะคะ ชอเชอ คือต้นไม้ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อมา ยอหญิง ยอหญิงมีหัวกลมๆ เส้นขึ้นตรง เส้นนอน เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง เส้นลงตรง เส้นนอน และเส้นขึ้นตรง แอบมีลูกน้อยอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ มีวงกลมและเส้นโค้งหงายค่ะ อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ยอหญิงคลุมศีรษะ เด็กๆพูดตามนะคะ ยอหญิงคลุมศีรษะ เยี่ยมเลยค่ะ ต่อ ดอชฎาค่ะ ดอชฎานะคะ เหมือนกอไก่เลย แต่ว่าเขามีหัวข้างหน้านะคะ นี่ มีหัวออกนะคะเด็กๆ เมื่อกี้ยอหญิงนะคะ หัวเข้าข้างใน แต่ดอชฎาหัวออกข้างนอกนะคะ มีวงกลม เส้นขึ้นตรง เส้นนอน เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง เส้นลงตรง และเส้นโค้งตามรอยนี้ไปเลยค่ะ ดอชฎานั้นของท่าน เด็กๆพูดตามนะคะ ดอชฎานั้นของท่าน มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อมาตัวตอประตัก หุยเหมือนกันเลย แตกต่างกันตรงไหนคะดอชฎาไม่มีหยักข้างล่าง แต่ตอประตักมีหยักข้างล่างนะคะ มีวงกลมเหมือนกันเลย เส้นขึ้นตรง เส้นนอน เส้นเฉียงขึ้น เฉียงลง เส้นลงตรง และหยักสองที่ ตอประตักปักไว้นาน เด็กๆพูดตามนะคะ ตอประตักปักไว้นาน มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราได้เรียนตัวกอไก่อัลลอฮ์สร้างไว้ ขอไข่เป็นอาหาร ขอขวดใส่ของฮาลาล คอควายเราใช้งาน คอคนศรัทธามั่น คอระฆังลั่นดังขาน งองูสัตว์เลื้อยคลาน จอจานวางสำรับ ฉอชิงดังฉับฉาบ ชอช้างเตรียมยกทัพ ซอโซ่ใช้ล่ามจับ ชอเชอคือต้นไม้ ยอหญิงคลุมศีรษะ ดอชฎานั้นของท่าน ตอประตักปักไว้นาน นี้นะคะ 15 ตัวเลย วันนี้นะคะเด็กๆต้องฝึกลากเส้นให้ถูกทิศทาง 15 ตัวนี้นะคะ ในชุดกิจกรรมของครู Inarm ที่ให้ไปนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ให้เด็กๆฝึกลากเส้นพยัญชนะกอไก่ถึงตอประตักนะคะ ด้วยปากกาที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ ฝึกลากเส้นนะคะ 15 ตัว เด็กๆทยอยทำได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ